ควรลงทุนอย่างไรนะคะ ต่อตราสารหนี้สหรัฐนะคะ วันนี้เราก็จะมาแชร์มุมมองนะคะของนักวิเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นอย่าง T. Rowe Price เองหรือบริษัท JP Morgan เองนะคะ ให้กับทุกท่านได้ทราบกันค่ะ ถามว่าส่วนใหญ่เลยนักวิเคราะห์เขาค่อนข้างกังวลต่อการลงทุนในตราสารหนี้สหรัฐระยะยาวคำว่าระยะยาวคืออะไรก็คือลงทุนในตราสารหนี้สหรัฐที่มีอายุตั้งแต่ 10 ปีขึ้นไปหรือ 10 ปีจนถึง 30 ปีนั่นเองค่ะ ถามว่าทำไมต้องกังวลนะคะ ก็เพราะว่าบริษัทในภาคเทคโนโลยีและก็สุขภาพของสหรัฐเนี่ยมีแนวโน้มที่จะออกตราสารหนี้มากขึ้นนะคะ เพื่อการควบรวมกิจการเพิ่มขึ้นอย่างบริษัทเมตาเองนะคะ ที่กำลังจัดหาเงินมูลค่าสูงถึง 30 พันล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อที่จะสร้างศูนย์ข้อมูลในรัฐลุยเซียนาซึ่งเป็นดีลเอกชนขนาดใหญ่ที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ประกอบกับบริษัทอย่างบริษัท Oracle เองนะคะ ก็พยายามที่จะออกตราสารหนี้มูลค่าสูงถึง 18 พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ โดยการกู้เงินจำนวนมากของบริษัทเทคเหล่านี้นะคะ ก็ทำเพื่อที่จะออกมาพัฒนาโครงการ AI นั่นเอง ซึ่งการที่บริษัทต่างๆ เหล่านี้เนี่ยออกมากู้เงินจำนวนมาก ออกหุ้นกู้จำนวนมาก ก็จะทำให้ supply หรืออุปทานในตลาดของตราสารหนี้เนี่ยออกมาเพิ่มมากขึ้น การที่ตราสารหนี้ออกมาเพิ่มมากขึ้น ก็จะกดดัน bond yield ทำให้ bond yield มีการดีดตัวขึ้นมา และเมื่อ bond yield ดีดตัวขึ้นมานั่นเองก็จะส่งผลให้ราคาพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยหรือพันธบัตรหรือตราสารหนี้สหรัฐเนี่ยมีการปรับตัวลดลงมานั่นเอง ซึ่งเวลาราคาของตราสารหนี้ปรับตัวลดลง นั่นแหละก็จะส่งผลกระทบต่อนักลงทุนที่ลงทุนในตราสารหนี้สหรัฐที่เป็นระยะยาวนั่นเองค่ะ ถามว่าแล้วทำไมตัว ภาคเอกชนเขาถึงต้องพยายามที่จะออกหุ้นกู้ตอนนี้ด้วยล่ะ ทั้งที่อยู่ในช่วงที่ เฟดกำลังลดดอกเบี้ยทำไมเขาไม่รอเฟดลดดอกเบี้ยมากกว่านี้ล่ะ เพื่อที่จะล็อกต้นทุนให้ต่ำมากขึ้นนะคะ ก็เพราะว่าเขากังวลแล้วนั่นเองค่ะว่าเฟดอาจจะชะลอการลดอัตราดอกเบี้ยไปก่อน หรือว่ากังวลความผันผวนที่ bond yield อาจจะดีดตัวขึ้นมานะคะเอ๊ะแล้วเฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยเพราะอะไรเราสามารถติดตามกันได้ในคลิปหน้านะคะ หลังจากที่รัฐบาลเปิดเมืองแล้วเนี่ยถามว่านักวิเคราะห์ต่างๆเขากังวลอะไร ติดตามกันได้ในคลิปก่อนหน้านะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยแหละก็เลยทำให้บริษัทต่างประเทศต่างๆนะคะทางสหรัฐเนี่ยเขาพยายามที่จะเร่งออกตัวหุ้นกู้เหล่านี้ออกมาเพื่อล็อกต้นทุนต่ำไว้ก่อนนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวและนี้เนี่ยแหละก็จะทำให้ในส่วนของตัวการลงทุนในตราสารหนี้สหรัฐระยะยาวเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความน่ากังวลมากขึ้น ถ้านักลงทุนต้องการที่จะลงทุนในตราสารหนี้สหรัฐจริงๆนะคะ เราก็จะขอแนะนำลงทุนในตราสารหนี้รัฐบาลสหรัฐที่อายุสั้นหน่อยเพียงแค่2 ปีขึ้นไป 2 ปีจนถึง 5 ปีอย่าเกินนี้นะคะ เพื่อป้องกันที่ยิวมีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นมา แล้วก็ป้องกันความผันผวนในช่วงนี้นั่นเองค่ะ หากใครนะคะสนใจหรือว่ามีข้อสงสัยด้านไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยใต้คลิปนี้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจ FinMyStyle อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ เพราะว่าเราอ่านกันมาเยอะมากๆจริงๆค่ะ เพื่อที่จะนำมาแบ่งปันข้อมูลดีๆให้กับทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดติดตาม FinMyStyle ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ